วิตผันแปรไม่แน่นอน แต่ความตายแน่นอน แก่ก็ตาย หนุ่มก็ตาย โง่ก็ตาย ฉลาดก็ตาย ร่ำรวยก็ตาย จนก็ตาย ชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้ยืนยาวนานอย่างที่คิด ความตายเนี่ยมันไม่มีนิมิต ไม่บอกเวลา ไม่บอกสถานที่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหม บางครั้งเราเจอคนตายแบบกระทันหัน เฮ้ย ทำไมเขาไปไวจัง อย่างเงี้ย อันที่จริงอ่ะมันถึงเวลาของเขาแล้ว นั่นแหละเขาเตือนสติกำลังเตือนสติเราอยู่ พระพุทธเจ้าตัดเหตุแห่งความตายไว้4ประการ ประการที่1ตายเพราะสิ้นอายุไข อายุคนเราโดยเฉลี่ยแล้วสมัยพุทธกาลเนี่ยประมาณ100ปี ปัจจุบันเนี่ยประมาณ75ปี ใครตายอายุอยู่ประมาณเนี้ยแสดงว่าตายเพราะสิ้นอายุไข 2ตายเพราะสิ้นกรรม คือกรรมที่เราทำมาเนี่ยไม่ว่าจะดีก็ตามไม่ว่าจะชั่วก็ตาม เมื่อสิ้นกรรมนั้นแล้วก็ต้องตาย ตามภาษาที่เราชอบพูดกันก็คือ หมดเวรหมดกรรมใช่ไหมหมดเวรหมดกรรมแล้วอย่างเงี้ยตายเพราะสิ้นกรรม 3ตายเพราะสิ้นอายุไขและสิ้นกรรม คือสองอย่างเนี้ยมาพร้อมๆกันเลย บางคนเนี่ยอาจไม่ป่วยเลยเห็นไหม บางคนเนี่ยอาจไม่ป่วยเลยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยแต่สองอย่างนี้มาพร้อมกัน ก็ตาย ประการที่4ประการสุดท้าย ตายเพราะกรรมตัดรอน ทุกวันนี้มีเยอะมาก ความตายประเภทนี้หมายถึงการตายแบบกระทันหัน คือเวรกรรมตามทันอย่างเงี้ย ไม่ว่าเราจะเคยทำตั้งแต่อดีต หรือปัจจุบัน เราเคยทำร้ายคนอื่นไว้หรือเคยไปฆ่าคนอื่นไว้อย่างเงี้ยเคยผิดศีลข้อหนึ่งไว้ ตายเพราะกรรมตัดรอนคือหมายถึงตายแบบกรรมเข้ามาตัด แล้วก็ตาย อย่างเช่นการเกิดอุบัติเหตุแล้วตายการจมน้ำตายการโดนไฟคอกตาย หรือตายแบบกระทันหันหรือเรียกว่าตายโหงนั่นแหละ อันนี้ตายเพราะกรรมตัดรอน ความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรระลึกอยู่เสมอ เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยถ้ามันเกิดกับไกลตัวเราเราอาจจะเฉยๆแต่ถ้ามันเกิดกับใกล้ตัวเราเมื่อไหร่มันอาจจะสะเทือนใจเรา ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนแต่ชีวิตไม่แน่นอนฉะนั้นแล้วจะทำอะไรดีๆจงทำ จะพูดอะไรจงพูด เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเวลาชีวิตของเราเนี่ยมันจะหมดลงเมื่อไหร่จงให้ความสำคัญกับคนรักพ่อแม่ครอบครัวที่อยู่ตรงหน้าเราเพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาจะจากเราไปเมื่อไหร่ การพบกันครั้งใดจะเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต บางคนเนี่ยไม่เคยสนใจไม่เคยใส่ใจเลย มัวแต่ทำงาน มัวแต่หาเงิน มัวแต่สนุก พอเขาจากไป ก็ร้องไห้ฟูมฟาย ยังไม่ได้บอกรัก ยังไม่ขอโทษ ก็ไปบอกรัก ก็ไปขอโทษเขาหน้าโลงศพใช่ไหม อย่าบอกรักในวันที่เขาไม่ได้ยิน อย่าขอโทษในวันที่เขาไม่ได้ฟัง ฉะนั้นแล้วจงใส่ใจคนรอบข้าง คนที่สำคัญกับเราและเราก็สำคัญกับเขา จงใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท เพราะว่าความตายมันไม่บอกล่วงหน้า และเราไม่รู้ว่าเรากับเขาจะจากกันวันไหน